I go wear my Louis Vuitton.
อ๋อมสกาวใจเพื่อไทยทั้งใจยังขออยู่บ้านหลังแรกยังคงยึดมั่นอย่างชัดเจนสำหรับนักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจที่ยืนหนึ่งไม่เปลี่ยนพร้อมทั้งเปิดคำสอนของทักษิณเชื่อว่าปีเดียวรอได้และเพราะความผูกพันทำให้เธอนั้นไม่เปลี่ยนใจยังคงแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนที่ล่าสุดได้เผยภาพร่วมกันกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผ่านโซเชียลที่บอกถึงสถานะความสัมพันธ์กับพรรคเหมือนเดิมที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเธอก็ยังคงแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนและไม่เปลี่ยนใจไปไหนโดยที่อ๋อมก็ได้ให้เหตุผลที่ยังคงอยู่กับพรรคเดิมมาตลอดนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อไทยคือบ้านหลังแรกที่เปิดโอกาสให้เธอได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมือง
ไม่ต้องร้องไม่ลำบากเงินทองมีพร้อมสร้างอาชีพให้กับพี่น้อง
พร้อมทั้งเผยคำสอนที่ได้จากทักษิณตั้งแต่วันแรกที่พบกันว่าเราต้องตอบแทนแผ่นดินเกิดและต้องทำงานให้ประชาชนเราตัวเล็กนิดเดียวซึ่งเธอถือเป็นแรงบันดาลใจและยึดไว้ในใจเสมอนอกจากนี้เพราะว่าทั้งให้โอกาสเพื่อไทยคือบ้านหลังแรกและเชื่อว่าจะกลับมาได้หนึ่งปีแป๊บเดียวก็จะรอกลับมาซึ่งอ๋อมก็ยังได้ฝากข้อความถึงแฟนๆการเมืองด้วยว่าเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งและยืนหยัดความเคารพต่อความเห็นที่แตกต่างของทุกฝ่ายยิ่งถ้าย้อนกลับไปในวันที่อ๋อมนั้นได้ตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นพรรคเพื่อไทยในเขตสะพานสูงประเวศโดยที่การมาในครั้งนี้ลงสมัครรับเลือกตั้งสสถือเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเนื่องจากตนเองอยู่ในวงการบันเทิงมาสามสิบกว่าปีมีทั้งรายได้เลี้ยงชีพและก็เป็นที่รู้จักเพราะพี่น้องประชาชนจะเป็นอ๋อมสกาวใจในวันนี้ไม่ได้เลยหากไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชน เธอจึงอยากตอบแทนบุญคุณพี่น้องเพราะการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนแม้ว่าที่ผ่านมาเธอจะออกมาคอเอาปัญหาของบ้านเมืองผ่านโซเชียลแม้ว่าปัญหาบางอย่างจะได้รับการแก้ไขแต่นั่นก็เป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุสำหรับเหตุผลที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนื่องจากที่ผ่านมาตนเลือกอยู่ฝั่งประชาธิปไตยมาเป็นอันดับที่หนึ่งหากจะเลือกลงการเมืองกับพรรคใดจะต้องเป็นพรรคที่เข้าถึงปัญหาและยึดโยงกับผู้แทนกับประชาชนซึ่งพรรคเพื่อไทยก็มีความชัดเจนจึงทำให้อุ่นใจได้นอกจากนี้พรรคเพื่อไทยก็ยังเป็นองค์กรการเมืองที่เข้าถึงประชาชนนับตั้งแต่พรรคไทยรักไทยจนมาถึงเพื่อไทยซึ่งเราเองก็ได้เห็นผลงานมาโดยตลอดสำหรับพรรคเพื่อไทยก็สามารถตอบโจทย์นโยบายที่หาเสียงได้ทุกครั้งเป็นพรรคเดียวที่คิดนโยบายและก็ทำได้จริงเธอจึงมีความมั่นใจเลือกพรรคเพื่อไทยพร้อมทั้งเชื่อว่าตัดสินใจไม่ผิดและมั่นใจในพรรคเพื่อไทยเสมอมา
เพื่อไทยสามารถที่จะตอบโจทย์นโยบายในการหาเสียงได้ทุกครั้ง และเป็นพรรคเดียวที่คิดนโยบายและทำได้จริง อ๋อมถึงมั่นใจ
แม้ว่าเธอจะเริ่มต้นจากเส้นทางบันเทิงแต่อ๋อมสกาวใจนั้นก็ยังแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนทางการเมืองและแม้ว่าในตอนนั้นจะไม่ได้รับการเลือกตั้งแต่ก็ยังคงเดินหน้าในบทบาททางสังคมและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เธอก็ยังได้รับการแต่งตั้งไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมีแฟนคลับคอยมาเชียร์มาให้กำลังใจและเชื่อมั่นในความสามารถของอ๋อมสกาวใจเป็นจำนวนมาก